ทายสบายที่พ่อแม่พี่น้องและลุงปลาอาเอาวพร้อมด้วยเอซีทุกๆท่านนะืัอนี้คมจะอยู่ในบ้านยังกบานตังบานตังตะลังเมืองดักจึงแขวงเสกกองแขวงเขาเองพี่นอ้องในวันนี้คมก็ได้มีโอกาสพาทุกคนามาหับสมวิถีชีวิตชาวบ้านแต่ว่าต้องขอโทษอาภัพยพี่นอ้องเพราะว่าเขาบ่ได้เข้าไปถึงลึกในวิถีชีวิตของมายคือเขามาตอนเว้นเนะดีแท้นี่เฮาตอนอยู่ฮอตันแรง ตปนแรงคนมาไลายแล้วเฮาจะบิึงบางคนกําลังเห็ดกินเนห็ดอยากอา,นาบน้ำบ่อฝี่ไฟเป็นโบเสกผู้เช่าอีย่างเงี้ยก็ว่ากันไปพี่นอ้องแต่ว,ว่าต้องขอโทษอภัยเนาะผ่านไปแล้วพอดีเฮาได้เห็นหมู่บ้านเพิ่นลังไงเนาะโอ้โหเนาะได้ได้ไดล่ขอบครัวเด้บ้านเฮานี่อเออบ้านเฮานี่จัะขอบครัวบ่เด้ประมาณ ป่อแปดสิบขอบขวนะพี่น้องขอบครัวดนี่แต่เขาคิดว่าลังคาเนี่ยลายไอ้เนาะถ้าเป็นลังคาเนี่ยเกือบลอยเพื่นแหละอันนี้มุมอ่าโมเมนต์มุมสูงนะพี่น้องถ้ามุมสูงนี่โอ้โหหลายเลยพี่น้องเลยก็อยู่บ้านเฮานี่ติดกับอันดับภูธรรมศาสตร์สีสวยงามทิวทัศน์งามอีลีได้น้ำบ้านเฮานี่เอาน้ำม,มาเตะเตะผูบ่ะการใส่น้ำโอ้ เพ่นว่าน้านี่เอามาแต่หยอดพูได้พี่นอ้องอันนี้คือแบบวิธีชีวิตของชาวบ้านเพิ่นก็สิเก็บฟืนเก็บอ่าเผื่อดั่งไฟได้เนาะเต็มเลยนี่เพิ่นก็ตัดกองไว้กองไว้แต่และครอบครัวเฮือนกะบ่คือกันเนาะเออโอ้โหนี่เขามาแต่ใช้ไม่ได้มาแต่ส่วนเนาะบางทีเขามาแต่ Ở khẩu bay tuần tới số 6 Mà để xe đi, mà để xuống bò Ờ <laughs> Lụt này Ô lụt Mẹ oh, này ừ. mà xuống nào mẹ nào Mà để xuống bỏ Ờ mà để xe. xe Mà để xe Mà để hay Mẹ Mà Ờ phải xe mà Bộ. Ờ bốn bộ hú ở đây rồi ờ bộ hú lao về chôm càng lao về chồm càng hè chồm càng hè chồm đúng không càng hè cứ ông mày vượt cứ mà lá mực mà lá ừ cứ vượt cứ vượt ở cà phê ờ vượt cà phê ừ chuẩn cà phê เอออาวอาวอาเฮ้ยเฮ้ยัฮ้ยเต้ยเฮ้ยเา้ยเน้่น <S <s <ays> <S เฮ้ยเฮนยเฮ้ยนฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้องฮ้เฮ้ <c oughs> เ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้าเฮวยาฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย่ฮ้ยเฮ้่เ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเว้าเป้าา <isto> ยเฮ้กเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮวเนาะเฮ่เพิ่นก็ลมดียด้นีฮ้ยเยากเบ้่งน้ยเข้ใส่้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้นยเฮยยเ นี่เราบ้านพนหากานใส่น้ำโอ้น้ำนี่สะดวกสบายเลยอ,อ,อ,อุ้ยเย็นเลยเย็นแหงพี่น้องเตยินพนว่าดึงมาแต่ผูพุ่นเอกับผู้หัวแน่นอนขออนุญาตสีเป็นลรื่องไรพี่น้องพนดึงมาแต่พุ่นไดมเออเรือพอดีตอนนี้โคมกพอดีคิวน้ำใชหาหล่อซื้อน้ำก่อน แบบนึงเขาสีไปทางนี้เด้เฮามาลินทางนี้ก่อนส่วนหน่อยคนเฒ่าคนแก่เขาสีหูภาษาลาวแต่ส่วนลายก็สีคนนุ่มโวก่งไรุ่นบ่พวกร่าอายุอย่างบ่เท่าวันใดนีู่้ดีภาษาลาวเี่เออเฮือนแบบยังเฮือนดั้งเดิมได้ Sầu nếu sầu khác thế nền cực lời Phải lên thang như đại đi Ồ đời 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 á bỏ huyền khoa trò ตั้งหลายลายลังเลยเนาะลายครอบครัวหลายร่างขาเฮือนมอนี่ได้มีโอกาสได้ออกอากาศให้ทุกคนได้หับชมมัอหน้านี่คมว่าต้องได้นอนจะกคืนหนึ่งมาเสียชีวิตกับชาบานมือนี่เหาผ่านไปซื่อมาบ่งโอ้เฮือนรัางนั่นแบบสองสันเลยเนาะเออ โอ้แบะข่าเขืน่นแบะเพิ่นข่าเขืน่นนี่สาบานเพิ่นกำลังหาฟื้นเนาะอ่ะหาไว้กองไว้แต่ละอาครอบครัวเฮือนมีอันนั้นมีฟื้นเพิ่นอกองไว้กองตารางเนะเาะก็สิประมาณน,นี้เพราะว่าทางนั้นมีเด็กน้อยป่าเปือยเนาะทุกคนเทาสิโบไป โอ้ฟืนพันเก็บไว้ไปแต่อยากนอนนับข้าวเวยนี่นี่มานอนใส่ชีวิตนี่่มวาซีดีได้เออ มาได้ไยวใส่หนอมาได้ไส่โอ้ลินทิโต้เลยเนาะนี่นเด็กกับมาได้ไสวใ่ละโอ้ส่วนไล่บุคคอยได้หูเป็นาลาวันได้ทางนี้เดี๋ยวคมเสียยางหล่อไปทางนี้เนาะ <c oughs> ขึ้นทางเลย มีตูสักผ่าอยู่บุกไปดูเห็นคนสียังวันไหนมีคนนะ มากเขาสีไปสวนนะเพอดีมื่อนี่แดดออกหน่อยนึงแล้วก็เห็ดให้รรู้สึกแบบสดชื่นแน่

Sơ đi, sơ đi Ô thì bây mượn mà Oh, bài đi ờ, cho đây học cả xí mưa mượn cái căn Thì đi Lọ này nâng. Bằng Sonobot, Bằng vị ban khai nhắn như mượn Ô oh, bia cà phê cà phê lái nó thằng ban hò ทางนี้ก็มีสวนคาเฟ่เมืดแน่นอนทางนี้เนาะอ,อ,อ๋อทุเห็นอยู่ทางแขมทางเต็มแต่เบียร์คาเฟ,ฟปา่ปลูกในป้าว่าเสร็จรอดบานเฮนา,านี่เงินงช,ช้ำยุบเลยอีกช่องแชมปียเอากดข้างหน้านี่อล่ได้พอคาเฟ่นี่เขานิยมส้มสอบทั่วประเทศทั่วโลกราคาบุรุษบุลงมันก็ขึ้นไปหน้านะราคาผมเป็นบุรุษคักแหละคักแหละเอามีอาชีพเออ จากมงสิไปเออสิเกียมไปป่ะเออฮาเออจากน้อยก้อนเฮายังสีละรอให้มันทั่วพุ่นละเฮาย็อยู่รถรถจักรจอดยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอกันอ้ยู่เมืองพุ่เแหละ้เนายเอ้ยเไ้ยนอ้ยเเมืองห้ือว่าไปกับนอนเ้ยเอ้เออเฮ้นยเน้้ฮ้ยเฮ้ฮ้ยเ้เเย้เายย้ เพพี่น้องชาวบ้านเขาอันกำลังสิไปเอาเบียร์คาเฟ่เนาะไปเอาพุ่นแหละส่วนไลยก็มาเอาแนวจากฝักซองพุ่นได้เนาะหรือว่าทาแตงพุ่นได้เนาะเอาแนวมันกองตุ้นโอ้มีพี่น้องอีกอยู่กองตูนโอ้เออพี่น้องเขาเจ้าอยู่ในชาวบ้านแห่งนี้เขาจะไปเอาอัะนาะเบียร์คาเฟ่พุ่นขออนุญาตซีไปเด้อพี่น้องอยู่ ไกลแข่งไปหนึ่งเนอะอยู่กองตูนอยู่เมือง่าแตงคุณก็มีพี่น้องเขาเนี่ยติดพี่น้องแล้วก็มีเบีรยคาเฟ่ก็เชิเอามาปลูกอยู่บ้านเฮาอันนี้คืออาชีพของชาวบ้านเขาปลูกคาเฟ่เป็นหลักเลยก็พอได้เงินได้คับได้ค้ำอ่าอ่าเนี่ยนั้นเลยเลาะก่อนนั่นแหละพี่น้องคือคมเวาวนะชาวบ้านเขาจ้าแต่หละครอบครัวเพื่อนปลูกคาเฟ่ก็พอได้อ่า ส้ง่งรายได้ให้ชาวบ้านนะอีกอนาคตราคามันสิแพงขึ้นแพงขึ้นเขามีอาชีพแล้วเขามีกาแฟแล้วร้านนี้เสร็จโรดสบายไปใส่ปะ่ะเลยไปสิไปเมืองป่ะปโอ้เ <laughs> พิันสิไปเมืองเลยคือว่าแหละพิันสิไปเอาเบียร์คาเฟ่อยู่เมืองพิ่นโอ้ เพราะว่าเนื่องจาก่าอยนี่กับอากาศฝนหล,ลายอากาศหนาวเหมาะสมกับการปลูกคาเฟ่เนาะนี่แลหละเห็ดให,ห้ทางกับอวยน,น้อยนึงถางเพื่อนน้อยนึงก็ยาว่ากันกล่องตารางบนเก็บฟืนบลกหลาย กบันนี่เลยสาวบานเหรอาบานใยพี่ลึกเลยจนเลาะหมดทางกี่นี่ทางนี้เนาะเออมาเอียวมาทางพีพี่น้องกันยังบริสุทิเด้มันไหลขอบผัวเติบโอพอยู่ทางเขื่อนะเป็นปูกด,ดอกไม้ตามเบอร์เพิ่งก็งมีหน้าหนำในการเห็ดเนาะ ชีพขาเจ้าให้นี่น่าจะบ่มีแหละเนาะเออมาเบ่ง่นพาฟื้นคน,นวิธีชีตของชาวบ้านเฮาเขาสิพาฟื้นเน,ะนาะขออนุญาาเด้อพี่น้องนี่่นก็นสิใส่ตัวนี้ได้บักเอาบักเอา,เอานี่ป๊อปตองใสเวลาเพื่อนนี่ก่อนสิได้นี่นี่เขตสุนบดเฮานี้ก็บ่แมนง่ายก่อนสิ เอาฟืนได้นี่พี่น้องนี่แบบนี้ตอกตอกใส่โอ้ย้าแล้วใส่ขวดแล้วก็นองตอกเอาเออเด็กก่อนมันสิได้นี่นี่เด็กเด็กนี่ก็ซอยพอซอยแม่ดูดูเบี้ยครูงานนี่เฮ้ยนี่ซ้อนแทะเออน่าดึงบ่ปานไก่สองเล็กหรือวมนเอาพาละพาละบไว้นี่เออนี่แหละครูเวี้ยครูงานตั้งแต่น้อย ช่วยพ่อแม่มีเพิ่นเก็บฟืนบักลไลยลนี่พี่น้องอยู่กองตารางเนี่ยเพราะว่าเพิ่นพาเป็นที่เรียบร้อยมาเอา,อาในการไสนี่ลายมือ่นแลนเนาะถ้าให้มันแห้งก้อนพะวันยังเปียกยกอยู่อันนี้เพิ่นว่าต้นมักก้ออย่างประมาณนี้แหละอืแต่เพิ่นกะสีเก็บไว้เนาะโอ้อันนั้นพี่น้องลายคนกะซิทามาเป็นยังาชาวบ้านเพิ่นคือบุเผาเห็ดทานเขาเผาบ่าเ็นเนาะเขาบุวิธีเผา นี่อายเป็นว่าบูฮูวิธีเผาหวยเผาเ่าวิธีเผาหวยอยากเผาทานเพื่นหรอเออว่าบูฮูวิธีคั่ววิธีที่ยังเงินแมนแมนสีเฮ็ดทานเพื่อนเฮ็ดทานนี่ได้ได้ฟืนร้ายได้เนาะโบแมนฟืนเขาได้ทานร้ายอย่างสิเขาเคยสีดังไฟกับสิประหยัดแน่แล้วกับสีโบมีมีเนาะควันอะนะควันไฟแต่มันสีน้อยมันรุดพรควันไฟนี่ย แต่กะบ,บุติดอกเป็นยังกะกะเจา้าโบเห็ดกะเจ้าบูฮูเนาะส่วนไรกะเขาเคยเห็นเข็ดแม่บอพี่น้องเขาเคยเห็นเข็ดในเมืองอสีเห็ดเข็ดชน,นบทกะมีแต่ดังฟืนในนี่เนาะนี่เพิ่นพาในนี่ตับตับในนี่แหละฟืนนี่เงในน,น,นี่เออเออเออนี่ก่อนหนึ่าตเด้อบโแมนความมุ่งแหงเด้อพี่น้องนี่คือวิธีชีวิตของชาวบ้านกาะเจ้าเอาฟืนนะนี่ คือกันเอาฟืนมาใส่อยู่ที่ชาวบ้านเห่านะนี่กระเจ้าไปเมืองเนาะพวกนั้นเนาะเขาไปเมือง <Okay. S 1> โอ้ลายแทะจะครอบครั่วบ้านเห่านี่คือว่าลายแปดสิบโอ้แ <80 S 2> ปดสิบปลายครบคั่วโอ้เกิดหลังนี่พี่น้องลืมเบังลังค่ามันคือว่ามีแต่ไม้อันนี้นะนนนโอ้ไม้ดงเล่งโอ้อันนี้คือสมัยแต่เก่า เฮือนยะยอพ่อแม่เขาเห็ดป้าทุกเห็นบมอพี่น้องนี่เฮือนแบบโบราณเนี่ยเฮาหาเบิ่งยากเลยทุกคนเนาะลายคนก็สิว่าเฮาหักษาไว้เนาะนี่เฮาเห็ดแบบหักษาวัฒนธรรมเฮาไว้เฮือนยะยอพ่อแม่เฮาเฮือนส่วนเผ่าเฮาอันนี้ได้จักปี่เลยเฮือนนี่ขออนุญาตถามหลายปีเนาะสิบปลายสิบปลายปีโอ้ ลังคาอันนี้ก็บไม้เบิดได้มันเป็นไม้เบิดบูมี่สังสีบูมีกระเบื้องพี่น้องอันนี้มันเป็นไม้แปนงเบิดทั้งหลังเลยพื้นเฮ็ดนี่โอ้โขมหาบางหยากเลยอาศัยคือสิข้างในเน,นี่ยอาใส่นิเย็นได้อ๋เอเป็นแต่จะขับไปเบิ่งพี่น้องแล้วเวลาฝนตกมันสิบหัวหัวบอ้บองก็ในยาทำเหรอบัวหัวเนาะบัวหัวงายโอ้บัวหัวงายได้ <laughs> โอ้นี่แหละเหือนชนเผาเฮาเละเมิดบ้านนี้อะไปเห็นเหือนนี้เนาะคักลีนี่บึงในการตอกในการเห็ดการอาพาในการจับนี่แบบสมัยดั้งเดิมได้เนาอโอ้นี่พ่นก็สิเจาะเอาเลยแล้วก็ะสิใส่ผลสอดไปพุน่นเนาะโอ้ทุก เอาเอาเอาไปเนมีแต่เฮือนไม่แปดบดทางนี้เขียดสนบททางนี้นี่เฮาไปนี่ส่วนนอยจะได้เห็นเฮือนไม่ไผ่แต่ละสนบทแต่ละบ้านนะแต่ละสนเผาก็บูคือกันแต่ว่าสนเผาทางนี้กับส่วนไร่เฮาก็จะได้เห็นเนี่ยเฮือนไม่แปนส่วนมากนะแล้วก็มุงยาไผ่กับส่วนน้อยจะได้เห็นเนาะเออส่วนน้อยจะได้เห็นมุงยาไผ่ ตัวนี้ถ้าดาวพิษก็เป็นของการบ้านเพิ่อนขอ,องการบ้านกัสิตังอยู่นี่เมื่อวานนี้้องการบ้านเนาะโอ้ถือแล้วพี่นอ้องอันนี้้องการบ้านเวลารวมบ้านรวมอ,อย่างคันเทิงผัดรับเพิ่มมากันสิมารวมอยู่นี่ได้อโอ้คนไปเมืองได้ทุกคนโอ้แม่นบ่เพนไปเมืองวะโอ้ เพื่อนก็มีลายอยู่ส่วนลายกับพวกแบะเพื่อนเลี้ยงเออโอ้ตีนลดซิงลดอ่าตอกเพื่อนใส่โซล,ลามโซพอทางอ่าบืนทางนี้มันยากเนาะทางมือน,นะพี่นอ้องเออมันต้องได้ใส่ <c oughs> สบายดีโอ้คุณลบไปลบมาอยู่ <c oughs> นี้ำพันธ์ใส่นีอ้าวเอ้าโบได้เลยนี่เปิดบเลยอุ้ยกลับโบได้เป็นได้เลยทุกคน,นใช้ลบไปลบมาให้มันกินเอ้านี่ไปเมันอไรโอ้ยบุขคลนดอกเขาไปได้บ่บ่โบได้ นี่ไปเบิดเลยผู้สาวนี่เนาะอีหยังลูกแม่คอนี่ไปเบดแล้ผู้สาวนี่เพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นอายนก็เลยลบีไปเบิดพี่น้องเพื่อนหลังนีน้ําสะดวกสบายเนาะน้ําบ้านเฮาเนาะ่่ว่าน้ํานี่สะดวกสบายบ่เออ นี S <S ่แหละเข็ดสุดบรบดไปแล้วครับโอ้งามแท้ผู้สาววะนี่ลูกแม่ปะลานโอ้ลานคือว่าคือว่าได้ลานนาหักแท้ตะแพงแท้วู้บ๊แม่นเมียเขาบ๊จักผู้สาวโอ้งามปนนี้คือว่ายังอายหน้าตางามเลยนาาเลยนาะผู้สาวเพิ่น ู้สาวทางบ้านเฮานี่เพราะว่าอ่าสีผิวเขาขาวเนื่องจากว่าอากาศหนาวเนาะ,ะทางนี้อากาศมันหนาวดักจึงยาคายคือปักสองคุณพี่น้องแล้วก็บอแม่ว่าแต่ผู้สาวผู้ชายก็คือกันหน้าตาล่อแล้วก็สีผิวเขาอ่าขาวเลยเกนี้เกนี้มีไฟฟ้าเลยแล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เออน็ตใสในการนำสะดวกสบายนะ การใส่น้ำนี่คือวิธีชีวิตบาลตั้งตะลังเป็นสนเผา,ากระตูดเาะปากเว้ากกบ,บคือกันกับคมเลยบคือบคือะก็บอกเข้าใจกันนะบู <c oughs> ประมาณนี้เอาทางนี้คือทางเมือ <c oughs> เมือจริง ่ละเพื่อนกับพ่อตามเบิ่งใน้ข่าวๆกับพ่อพ่อใส่อยู่เพราะว่าเขาเห็ดส่วนคาเฟ่ร้ายเขตนี้บางคนมีรถกระบะใส่บางคนก็มีรถตอกๆอันนี้คือเขตโซนบดได้แต่นี้ไปหาเมืองประมาณสาวกว่าลักคนนะพี่น้องทางก็คือว่าทางเป็นทางแดงทางยามีฝนตกก็เละได้ทางนี้ยากแน่กันไปกันสั้นจอดกันไปมากันยาก นาะขี้ต้มบ่มีอย่างหรอพี่น้องอ,อันนี้หวยนี่ไล่ตลอดเลยบ่ขาดสายเลยหวยเออสบายดีสบายดีสบีดายสบายดี <c oughs> วันแรกไปชวนกาแฟป่ะ <c oughs> โอ้พักพร <c oughs> เออ <c oughs> แมวมาเลยเฮ็ดชวกนกาแฟไล่เนี่ลยเออขัดสุดทางนี้ก็มีแต่เบียร์กาแฟ,ฟมัดเนาะ บ้านเฮานี่โอ้ยอนอาคตนี่พัฒนาได้บ้านเฮานี่มีคาเฟ่ปลูกเพราะว่าคาเฟ่นี่ราคามันดีได้เนาะบุรุษบุลงเขานิยมส้มสอบกินเนาะทั่วเมืองทั่วแขงทั่วประเทศพุ่นละจุนหอดทั่วโลกเขาแหลกินคาเฟ่นะเอาตั้งใจการปลูกคาเฟ่โอ้บ้านเฮาหญ่เริบมเนาะโอ โอ้มีมีสะพานตัวนี้ได้เรามีควัวขามมาบานห้องทบอนี้น้ำตัวนี้มันไหลตลอดอันนี้เดือนสีได้พี่น้องขนาดเดืนอนชีย่างย่างซันีน้ำมันไหลมันขึ้นได้อ่าคมยาบว่ามันสีท่วหมหอดบานพนะุ่นอะเพราะว่านาวนี่มันไหลมาตลอดมาตลอดนะถ้าฝนตกหนักฝนตกแห้งนี่ขย,ยันนะ มันทีทวมหอดบ้านพอะบ้านเขาทงเพียงนะแต่บรไดท,ทาไทชาวบ้านเขานามนี่เคยทวมบ้านบอกแล้วก็อีเขื่อนกับยุกเเกแคมห่วยเนาะนีบิงหอยนามเก่าเนี่ยมันมาหอดนี่เนาะมันมาหอดนี่อาจจะมีโอกาสจะเหตุให้นามทวมบ้านเขาได้นี่แหละโอ้เพิ่นกันยังอวยพรให้อีกเดินทางด้วยความสวัสดีภาพโอ้ยังแมนใจดี้านเขา รายกาบ,บ้านเฮานี้การเก็บพยุงเขาหรือว่าเล่าเขานี่อยู่ข้างนอกบ้านเบิดเลยเขาสีบอสมาดจะเก็บไว้ายยนาอยู่ในบ้านเลยเพราะว่าสิคัลอัมฮีดเขานี่นี่แม่เล่าเขาเบิดดล้วก็ยิ่งกว่านั้นพี่น้องบ้านเฮาก็จะมีการเก็บลงศพเขาเฮ็ดไว หาลงศพคนเฒ่าคนแก่เมื่อมีคนเฒ่าคนแก่ต้องขออนุญาตนําบานเฮาเดอร์บรแมนเวสิไปว่านี่นั่นเนาะแต่ว่าเฮาพอดีเห็นหลงศพนะเพิ่นกะเะก็บไว้เฮดสะกัวไว้บางทีอยู่โซนบ,บทนี่มันบ่มีทีลงจะต้องได้ไปซื้อนะอยามเป็นในนี้นั้นเฮาบ่หูเฮาได้ตั้งใจนะแลวก็บอยากให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับท่านหานาเฮทนี่ดล สิไปหาเมืองไปซื้อมันกระหยากบางทีฝนตกเลยนี่แหละชาวบ้านเพิ่นก็นเลยเฮ็ดสกัวไว้เนาโะโลรงนี่มีแต่ไม้แน่นๆมีแต่แกนเนาะทางนี้มีแต่เลาเขาเบิร์ดไปเนอะตัวนี้แหละเบียร์คาเฟ่เต็เมหมดนี่เลา,าวเขาบนนี้ นี่คือเหลาเขาของสว่านโอ้โหนับร้อยร้อยกว่าเหล่าเขาเลยเต็มติดเรียนรีกันเลยสินะเจ้าของไปเจ้าของมันบางคนกะชีสงใส่สยวาอ่างเขาชีบลักบอ่อเห็ดมันนอกบ้านสิก็บูฮู้คือกันก็แน่น,นอนอาจจะมีโอกาสเขาลักแต่เขาก็ใส่กระแจไว้เนาะเรื่องนี้กับบราอยากให้เกิดขึ้นคือกันแต่ว่ามันกะสิ เกิดอาจจะเกิดได้แต่ว่าเพิ่นก็สิล็ลอกกับแจไว้แต่ละอาเราเขาเนี่ยมันต้องมีโรงศพเพิ่นเก็บเนาะนี่หนักนำโลงนี่ก็พอแทงนุ่พี่นอ้องเต็มเลยไปพู่นนะนี้ก็มีวัตแปลกเลยแปลกดีเนาะนี่จังเมนแปกลแปกด้กเยเก็บหลายแหละ เบิ่งลงศพแล้วก็ยังแปลกมาเห็นเราเข่าอีกเห็ดน,นอกบ้านนี่ทางขึ้นเราเขา่าอนี่คือวิธีชีวิตของชาวบ้านเขาการเก็บเราเข้าแต่ละชนเผ่าในบุคือกัน,นเสร็จแล้วกู ขเขาบดเลยตอเต็มไปเลยเต็มไปเยอะแยะเลยเก็บอยู่กองตลาดเหลาเขาอันนี้คือฮีดของสนเผากระตูเหลาเขานี่เขาเก็บไว้ใส่เอ้ยโรงศพนี่เขาเก็บไว้ในกองเหลาเขา ทางนี้เต็มมดดหล่าเขาเลยบานเขากันใ่นี่ไม้ตัวนี้ก็สิเือยเห็ดเป็นรูกกบบเลยพี่น้องเอ้สำหรับคลิปนี้กับโบมียังหลากหลายด้อก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คมเผาคอโดจะได้คมมีกำลังใจในการทําคลิปหรือว่าไทยถอดวิธีชีวิตของโนเผาเขตสนบทนะเอาขอลาไปก่อนบ๊ายบาย